สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนสมองสมองนะครับเนาะโอ้มื้อนี้ร่มดีครับเป็นตาแลนวาวดีแท้มื้อนี้ ครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งเอางัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับมาเบิ่งเอางัว แดงๆแม่ลูกนี่ครับนี่ ครับพิกัดจากบ้าน หนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้เป็นงัวเอาสุภาพครับมื้อนี้มีอยู่สองคมมันบ่
ครับครับ
ครับเบิ่งกันสองคมเอาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้พี่น้องมักสีแดงๆนะครับเด้อ สีแดงๆหัวลุ่นๆหัวลอยกลางๆอยู่เนาะ
แมน
แต่ว่าประเภทสีนี่โอ้งามเด้อพี่น้องเด้อหัวหลุนพร้อมนั่นบ่ลูกสาวเพิ่นน่ะ
แมน
ลูกพ่อได้ครับตัวนั้น
พอไทยบ้านนี่ละ
พอบ้านๆเป็นงัวลูกที่ไหนเพิ่น
ครับ ว่าลูกแรกไหมครับ
เอาได้สดตัวนี่
ครับ
ครับพี่น้องเป็นงัวลูกแรกครับนี่ ห้องไว้หลายปานใดครับนี่ราคา
สี่หมื่นห้าครับ
โอ้พี่น้องสี่หมื่นหายางโก้ได้ครับพุ่นน่ะ
นาเรื่องนาเรื่อง
หัวหลุนได้สดได้แดง
ครับธรรมชาติ
เบิ้งสีเบิ้งเล็บเด้อพี่น้องเด้อเล็บโอ้เล็บงามเลยครับพุ่นน่ะ เล็บดี งัวของคุณคุณเนี่ยเนาะ
ธรรมดาเฮาครับธรรมดาเฮาเนี่ย้
โอ งัวคุณดีดีครับเบิ้งนม นมกับบ่มีติงกันเนาะนี่
บ่มีบ่มีดอกแล้วบ่มีดอก
มันบ่มีติงครับนม
อ่า
เอานมดี
น้ำดี
สูงร้อย
ร้อยสามสิบห้า
มีร้อยสามหาเนาะ
บวกลบ ครับ
เห็นความสูงเห็นร้อยสามสิบห้าแน่นอนครับ
ครับ
แม่นี่ได้ เครื่องดำด้วยครับเด้อหัวหลุนพร้อมหัวหลุนธรรมชาติ
ครับ
นี่ครับ เป็นงัวลูกแรกพร้อมบัดนี้มาเบิ่งลูกคน คนละโอ้งัวดีงามต้นตัวนี้เนาะเขาท่าเขาท่าวะ
น่าเลี้ยงสดมือเนาะ
โอ้ยลูกกระแดงคักแดงเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง ผู้มักแดงแดงเด้อครับเด้อสายแดงครับ มักงัวสายแดงแดงนี่ครับนี่ พูดอ่ะ ลูกอ่ะ ลูกสาวได้จักเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวบ่สองเดือนนี่ว่า
บางสองเดือนเนาะ
อ่า
กะงัวน้อยอยู่เด้อครับเด้อนี่เบบีอยู่
สองเดือนนี่แหละ
งัวท่าท่าลกอยู่เนาะ
แม่น
นี่ครับ แม่ลูก บือลึงเห็นเด้อครับพุ่นน่ะ บือลึงเห็นชัดเจน เล็บดีแข้งขาดี ลูกแดงจึงครึ่งบัด ประเภทสีนี่บ่ต้องห่วงนะครับนี่เก็บสีทั้งแม่ทั้งลูกมางาม พี่น้องมักหัวลุ่นๆครับ
นี่ครับ
อนาคตไก่ตัวต่อไปใส่เลือดลอยเข้าไปนี่บ้า อันนี้ลูกบ้านๆนี่เนาะ
แม่นบ้านบ้าน
ขนาดลูกบ้านๆนี่ครับนี่ ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น
ในราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันครับนี่โคมแรกครับ
นี่ลูกใหญ่แล้ว
นี่พี่น้องบาทนี่มาเบิงแม่นี่เด้อครับเด้อบาทเนี่ย โคมที่สอง แม่นี่นี่ให้ลูกงาม
แม่ลูกงามลูกใหญ่
บาทเนี่ย เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แมนได้เครื่องเบิด
อ่าโคมนี่ ห้องไว้หลายมันได้ครับดิ
เอาเปิดสี่หมื่นหกเอา
สี่หมื่นหก
ครับ นี่ลูกใหญ่แล้ว ลูกห้าเดือนหกเดือนแล้ว
ขออภัยครับ สี่หมื่นหก
แม่ก็บ่ฮู้เด้อว่าทับหรือว่าทับอ่ะก็บ่
เออเพราะว่าเอามาคือกัน
แม่น
ไปไปหาซอกไปหาตอ
ครับ
มาไปถ่ายพี่น้องก่อนแล้วครับนี่ขันพี่น้องมักสี
อ่า
แดงแต่ไม่นี่ข้อขาวๆเนาะ
แม่นข้ออยากดังยังไงอืม
ข้อออกด่างๆ แต่ว่าไม่นี่หนังหนานี่ครับงัว
อืม
หนังหนา เฟียมเขาทาว่าบางลูกสาวเพิ่นโค่นหางไงนี่บ่เนี่ย อันนี้คือสิแม่นลูกบ้านๆเนาะ
ลูกกันบ้านคือกันอ่ะ
ลูกบ้านๆแต่ว่า
ถ้าให้มาดีว่าต้องลูกดี
ให้ลูกมาดีเอาแม่นึงก็ได้สีงาม แม่นี่ก็ให้ลูกเก่ง
อ่า
พูดอะเครื่องดำปื้อๆเลยครับพูดอะแล้วว่าแม่นแม่เพิ่นสิขึ้นหรือบ่ข้างใด
เนี่ยเนี่ย มันสิเริ่มขึ้นแล้วล่ะเบิ่งแล้วว่าลูกใหญ่แล้วไหม
เนาะ ลูกก็สิลูกนี่นาสิซี่เขาหาเดือนเลยผมว่า
ใหญ่แล้วอ่ะ
แม่นบ่
แม่น
ลูกนี่นาสิหาเดือนเลยเด้นี่
ห้าเดือนหกเดือน
หาหกเดือนผลบุ
เออมันใหญ่แล้วดิน่ะ
เออใหญ่อยู่เด้ครับลูกอ่ะบ่แน่ได้ลูกแม่เพิ่นอาจจะทำมาแล้ว
สงสัยสงสัย
เออ แต่ก็บ่ได้ตรวจเนาะเอามาโอ้แม่นี่ให้ลูกงาม
แม่นคือเอา
แม่สูงนี่ร้อยสามสิบห้า
สามห้าบวกเออเยอะหรอก
บวก สามสิบห้าบวกด้วยครับแม่นี่
อ้างดี
ท้องโพนดีโพนดีโพนดีท้องสร้างอ่างงามให้ลูกเก่งกินยาดีนี่เก่งบ่เก่งลูกตัวใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
ลูกแรกคือกันดิ
เอ้าตัวนี้ก็ลูกแรก
ออกเขาดอซื้อดิ
โอ
เป็นตะเลี่ยงดิสดดินี่
้
เห็นบ่มันมีบักเดียวหนึ่ง
เป็นตา เป็นตาจับตาบาย
เออ
สี่หมื่นเจ็ดเนาะคมนี่
บ่สี่หมื่นหก
โอ้สี่หมื่นหกอ๋อไปเพิ่มราคาให้เพิ่นอีกละ
ต่อได้เอกส่งให้ฟรี
ต่อได้
อืม
ส่งให้เลย
อ่า
บ่เรียกมองส่ง
แม่น
ครับต่อมาครับบัดเนี่ย สี่หมื่นหกพันแม่นี่ลูกงามครับเนี่ยต่อมา นี่ครับเบิ้งได้ดีเบิ้งน้นดน เบิ้งแล้วเห็นแล้วมักอยากได้ครับ โทรมาถามมาต่อเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ อันมักแล้วขันอยากก็เบิ้งตัวจริงมาเล่นน้ำก็มา ที่อยู่แกงไว้ต้นต้นคลิปนี่แหละครับ ครับเมืองกันสองคมสนิทนะพี่น้องเนาะครับนี่ตัวนี้โอ้เบิ้งอีกจักบาทก่อน ลูกงามอีหลีครับตัวนี้ หนาเลิกเน่า พูดอะไรลูกไหม เว้ยได้ไปนี่ลงรถโอ้มักมักเนี่ยคนมักน้ำอยู่เนี่ย
ไว้
พี่น้องมักน้ำนะครับ
ถ้าลูกกับพ่อแห้งล่ะถ้าลูก
สองโคมนี่ได้ไปนี่ พี่น้องมักน้ำเลยซื้อไป
ครับมันเป็นงัวเลี้ยงจะเลี้ยงอยู่หรอก
เออมันเป็นงัวมันเป็นงัวเลี้ยงไหม
อืมงัวบ้านๆกลางๆเขา
เอามักแล้วก็โทรต่อมาเนาะ
ครับ
ครับ มีสำนีแหละครับพี่น้องเอาสั้นๆนี่แล้วเนาะ
ครับ
พบกันคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้ผมนั่นทั่วสุภาพสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ